ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาสอนทำ trick นั่นเองนะครับเนาะก็คือ15 trick นั่นเองนะครับน้องๆก็คือหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับขนาดนักแข่งนะครับ e-sport นะครับน้องๆบางคนยังไม่รู้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับเนาะว่าแต่ละ trick นะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับน้องๆแล้วก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ได้ขึ้นแดงแน่นอนนะครับพี่บอกเลยนะครับถ้าทำเป็นนะครับโอกาสขึ้นแดงก็มีนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า15เคล็ดลับที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็คือสุดยอดเลยนะครับเนาะถ้าทำเป็นนะครับน้องๆก็คือขึ้นแดงภายใน3วันแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick ที่พี่จะมาสอนวันนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้าน้องๆอยากได้เพชรจากพี่หรือว่าอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกให้นั่นเองนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับทำตามกติกานะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ให้คลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับตัวละครเอหลอก1ตัวแล้วก็เพชร510เพชรนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือเมื่อเช้านะครับพี่โพสต์ไปแล้วนะครับน้องๆหรือว่าพี่อัพคลิปไปแล้วนะครับเมื่อเช้านั่นเองนะครับเนาะก็เป็นการโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับก็สามารถไป โหวตกันได้นะครับเนาะว่าจะเอาหมายเลข1หรือหมายเลข2นะครับวันพรุ่งนี้ตอน7 โมงเช้านะครับก็รอรับของได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมเมื่อเช้านั่นเองก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้จบนะครับน้องๆก็กลับไปโหวตได้เลยนะครับเนาะก็มีแต่ skin ปืนแรงนะครับพี่บอกเลยนะครับแล้วก็ได้ถาวรอีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆมาน้องๆงั้นไม่พูดมากนะครับเนาะงั้นไปดู trick แรกกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือเคล็ดลับตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นเคล็ดลับในด่าน 4vs4 นะครับน้องๆก็คือเป็นด่านทะเลทรายตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือต้องใช้ ice wall ถึง3ลูกนะครับน้องๆก็คือต้องมีเพื่อนด้วยนะครับไม่ต้องมีก็ได้นะครับเอาที่จริงนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับแต่ต้องใช้ ice wall นะครับวางเป็นบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็โดดหน้าต่างออกไปได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆก็คือแบบว่าดักยิงคนได้สบายเลยนะครับ trick ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเอาไปดักได้นะครับน้องๆเพราะว่ามองได้360องศาเลยนะครับน้องๆสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าใครจะวิ่งไปไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ trick ตัวนี้นะครับน้องๆสามารถทำได้แล้วก็มองเห็นรอบ300องศาเลยนะครับน้องๆก็เอาไปทำกันได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick ตัวนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับถ้าทำเป็นนะครับโอกาสขึ้นแดงนะครับไม่เกิน3วันแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นเราไปต่อที่ trick ที่2กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือ สำหรับ trick ที่2นะครับพี่แนะนำเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่น snipe นั่นเองนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่แบบว่าสุดโกงเลยนะครับหรือว่า trick เอาไว้ดักยิงนะครับพี่บอกเลยนะครับจุดนี้นะครับสุดโกงแน่นอนนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับใครที่เล่นสาย snipe นะครับ trick ตัวนี้นะครับก็คือ trick ที่2นะครับน้องๆก็สามารถมานำไซส์ได้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าทำง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเพียงไซส์ ice wall ลูกเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็ทำได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ snap ยิงได้เลยนะครับเนาะลุกนั่งยิงแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะก็คือมันสามารถทำแบบนี้กันได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีก trick หนึ่งนะครับที่โกนะครับแล้วก็ไปต่อที่ trick ที่3นะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่3นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโรงงานนั่นเองนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับอาจจะทำยากนิดนึงนะครับน้องๆก็คือต้องได้ใส่เพื่อน1คนช่วยนั่นเองนะครับเนาะก็คือกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วิ่งไปตรงนี้นะครับแต่ต้องมีโคโน่นะครับน้องๆก็คือแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เราสามารถยิงคนได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไปต่อที่ trick ที่4เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่4นะครับก็คืออยู่ ด่านใหม่นะครับน้องๆหรือว่าเป็นเกาะสวรรค์ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็อยู่ที่เขื่อนนั่นเองนะครับน้องๆก็คือตัวนี้นะครับอาจจะทำยากนิดนึงนะครับพี่บอกเลยนะครับถ้าทำเป็นนะครับโกงเพื่อนๆแน่นอนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถมองได้360องศานะครับเนาะแล้วก็มีไซส์ไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับน้องๆก็คือตอนแรกนะครับพี่ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำตอนที่2นะครับน้องๆก็คือนี่นะครับตอนนี้นะครับพี่ทำได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือต้องใส่เพื่อนช่วย1คนนะครับเนาะแล้วก็ต้องใส่ ice wall นะครับถึง4ลูกนะครับน้องๆก็คือถ้าใครไม่มี ice wall หรือว่าไม่เอาเพื่อนมาด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆ trick ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าสอนแนวทางให้รู้ละกันนะครับเนาะว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าทำได้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะโกงเพื่อนๆแน่นอนนะครับแล้วก็โกงศัตรูแน่นอนนะครับศัตรูไม่สามารถยิงเราได้เราสามารถยิงศัตรูได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าจุดนี้นะครับหลายๆคนก็ทำได้นะครับเนาะพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับน้องๆมันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ต้องทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เล่นกับตี้แน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปทำกันได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เราไปต่อที่ trick ที่5กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่5ก็เป็นด่าน4 vs 4พลชินกนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าทุกตัวที่พี่เอามาสอนนะครับหรือว่าทุกอันที่พี่เอามาสอนนะครับก็เป็นทุก trick ที่พี่เอามาสอนนะครับน้องๆก็คือสามารถนำไปใช้ใน rank จริง ๆ ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่มาทำใน rank 4 vs 4ให้ดูนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับ trick ที่5นั่นเองนะครับเนาะงั้นเราไปต่อที่ trick ที่6กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่6นะครับก็ เป็นนี่เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นแคปทาวนั่นเองนะครับไม่ใช่แคปทาวนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็นเกาะแก้วนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับต้องได้ใช้เพื่อน1คนนั่นเองนะครับเนาะให้เพื่อนเรานะครับวิ่งมาตรงนี้นะครับน้องๆแล้วก็ยืนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถกระโดดขึ้นมาบนหลังคาแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับพี่แนะนำเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่น snipe นะครับเนาะ trick ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนเล่น snipe มากกว่านะครับน้องๆก็คือครบให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นสายครบนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าจะมองเห็นรอบ 350 องศานั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ trick ที่7นะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่7นะครับก็เป็นนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นอู่เรือนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถทำกันได้นะครับเนาะคล้ายๆบั๊กอมตะเลยนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะตั้ง ice wall 1ลูกนะครับน้องๆแล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูนะครับไม่สามารถยิงเราได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนนะครับน้องๆศัตรูนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูเลยนะครับน้องๆก็คือศัตรูนะครับไม่สามารถยิงเราได้นั่นเองนะครับแต่เรานะครับน้องๆก็คือสามารถยิงศัตรูได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับสามารถไปทำกันได้นะครับแล้วก็ไม่เปลือง ice wall ด้วยนะครับเนาะใช้เพียง ice wall 1ลูกนั่นเองนะครับเนาะและหลายคนก็คงถามนะครับโอ้บางคนก็ขว้างระเบิดเข้ามาพี่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือไม่สามารถขว้างระเบิดเข้ามาได้แล้วก็ไม่สามารถยิงเข้ามาได้นั่นเองนะครับน้องๆแต่เราสามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทดสอบให้ดูเลยนะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับพี่เหลือคนเดียวแล้วนะครับน้องๆก็คือฝั่งศัตรูนะครับเหลือ3คนนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับปาระเบิดเข้ามาก็ไม่ down นั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะปาระเบิดเข้ามาหรือว่าอะไรเข้ามานะครับก็ไม่เข้านั่นเองนะครับเนาะมันจะเด้งกลับออกไปทันทีเลยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือตั้ง ice wall 1ลูกนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกด่านนะครับที่มีตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ trick ที่8นะครับน้องๆก็คือไปต่อยาวๆกันเลยดีกว่านะครับเนาะ trick ที่8นะครับก็เป็นโรงงานอีกแล้วนะครับน้องๆสำหรับ trick ตัวนี้นะครับพี่แนะนำเลยนะครับเนาะถ้าเกมเรานะครับไม่นำนะครับหรือว่าถ้าเกมเรานะครับน้องๆก็คือเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับ trick ตัวนี้นะครับให้มาทำได้เลยนะครับใช้ ice wall เพียง2ลูกเท่านั้นนะครับน้องๆก็ตั้ง ice wall แบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กระโดดไปอีกทีนึงนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นจุดดักดีๆจุดหนึ่งเลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับถ้าทีมเราก็แบบว่ายังไม่นำนะครับน้องๆก็คือทีมเรานะครับกำลังเสียนะครับพี่บอกเลยนะครับทำแบบนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับชนะแน่นอนนะครับน้องๆก็คือศัตรูนะครับไม่สามารถยิงเราได้นะครับแต่เรานะครับสามารถยิงศัตรูได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับขนาดศัตรูขึ้นมานะครับน้องๆยังทำอะไรพี่ไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ค่า4ไปเลยนะครับน้องๆช็อตนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ trick ที่9นะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick ที่9นะครับก็เป็นนี่เลยนะครับน้องๆก็คือทางด้านของหอดูดาวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่า หลายคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะเราวาง ice wall นะครับเป็นบันไดแบบนี้นะครับน้องๆเราก็กระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเราจะขึ้นมาบนหลังคานะครับแต่ต้องขอ ice wall เพื่อนนะครับ1ลูกเพื่อมาทำแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าใครที่มี ice wall เยอะนะครับทำแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือ จุดนี้นะครับก็สามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะก็คือดักได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ศัตรูนะครับไม่สามารถยิงขึ้นมาได้นั่นเองนะครับเนาะกับจุดนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่โกงมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ทำได้นะครับก็โกงมากๆเลยนะครับเนาะก็เอาไว้ไต่แรงแดงได้เลยนะครับน้องๆถ้าใครคนไหนทำได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็บางคนก็ถามมานะครับถ้าเป็นด่านใหม่หรือว่าเกาะสวรรค์ตัวใหม่ก็ทำได้นะครับน้องๆก็คือยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับเนาะมีที่แอบเลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นเกาะสวรรค์ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็คือหอดูดาวตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ยิงได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับก็สามารถไปนำไซส์กันได้นะครับน้องๆแล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือ trick ที่10นะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับน้องๆก็อยู่ด่านทะเลทรายนั่นเองนะครับเนาะก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นโหมด 4 vs 4 ทั้งหมดเลยนะครับที่พี่จะมาแนะนำวันนี้นะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับสามารถไปทำใน rank ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็วิ่งมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ตั้ง ice wall 1ลูกนะครับเนาะแล้วก็โดดมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเราสามารถ snap ยิงได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับถ้าคนดันขึ้นมาด้านซ้ายนะครับน้องๆก็ให้เพื่อนเราขบไว้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ trick ที่ 11นะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยู่โพชิโนอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถทำได้นะครับน้องๆก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับน้องๆที่เรานะครับดักศัตรูได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูนะครับไม่คิดว่าเราจะอยู่จุดนี้ด้วยซ้ำนะครับน้องๆก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆก็คือดักได้แบบนี้เลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับดักเป็นเนาะหรือว่ามี trick นะครับน้องๆก็คือขึ้นแดงได้ภายใน3วันแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็มาต่อที่ trick 12 เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick 12 นะครับก็เป็นด่านทะเลทรายแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็วิ่งมาตรงบันไดนะครับน้องๆแล้วก็ขยับเข้ามานิดนึงนะครับเนาะให้มันตกลงมาแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็เราสามารถแอบศัตรูได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไปต่อที่ trick 13 เลยนะครับน้องๆก็คือวันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับเนาะสำหรับ trick 13 นะครับน้องๆก็คือวิ่งมาตรงแบบนี้นะครับเนาะก็คือด่านทะเลทรายอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวิ่งมาตรงนี้นะครับเนาะทำตามที่พี่ทำเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับกระโดดมาตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่า trick ตัวนี้นะครับอาจจะทำได้นะครับน้องๆแต่มีข้อเสียนะครับเนาะศัตรูนะครับก็อาจจะยิงเราได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เรามีความเสี่ยงด้วยนะครับน้องๆก็คือเราอาจจะโดนปาระเบิดใส่ด้วยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่ทำเป็นแนวทางให้รู้เนาะสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะอาจจะไม่จำเป็นนะครับน้องๆแต่อาจจะจำเป็นในบางกรณีนั่นเองนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับก็สามารถไปทำกันได้นะครับน้องๆก็คือ สามารถดักศัตรูได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็ไปทำกันได้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่บนหลังคาแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ไม่ได้เปลืองอะไรด้วยนะครับน้องๆก็คือไม่ได้ใช้ ice wall สักลูกเลยนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้แล้วก็ทำได้คนเดียวด้วยนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับงั้นเราไปต่อที่ trick 14 กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับ trick 14 นะครับก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับน้องๆก็คือให้เพื่อนช่วย1คนนั่นเองนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโกงอยู่นะครับน้องๆก็คือเราสามารถมองได้ 360 องศานั่นเองนะครับเนาะแต่ระวังหลังนิดนึงนะครับน้องๆก็คือถ้าศัตรูเข้าหลังนะครับเราเสียเปรียบแน่นอนนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับน้องๆถ้าเกมเรานำอยู่นะครับ trick ตัวนี้ได้ผลแน่นอนนะครับแล้วก็มาต่อที่ trick สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือ trick สุดท้ายนะครับก็เป็นด่านทะเลทรายอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับเนาะสามารถมองได้ 360 องศานะครับเนาะแล้วก็ยิงคนได้ 360 องศานั่นเองนะครับน้องๆก็คือ trick ตัวนี้นะครับเราต้องได้ใช้เพื่อนช่วย1คนนั่นเองนะครับเนาะเพื่อเป็นบันไดนะครับให้เราขึ้นไปนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ตั้ง ice wall แบบนี้นะครับก็คือตั้ง ice wall 3ลูกเป็นบันไดแบบนี้นะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับ trick ตัวนี้นะครับพี่แนะนำเลยนะครับถ้าเกมเรานำอยู่นะครับน้องๆก็คือสามารถทำได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ trick ตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าเกมเรายังไม่นำนะครับพี่แนะนำเลยนะครับไม่ต้องทำดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ trick สุดท้ายตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบ trick ตัวไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ1 หา15นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่มาสอนทำ trick 15 trick แบบนี้นะครับก็สามารถไปทำกันได้นั่นเองนะครับเนาะไม่ว่าจะโหมด rank 4 vs 4หรือว่าโหมดจริงนะครับน้องๆก็คือ rank จริงนะครับเนาะก็สามารถไปทำกันได้นะครับพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับถ้าทำได้นะครับน้องๆก็คือขึ้นแดงภายใน 3 วันแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย